วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคือเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบ ดูนะคะว่าจะหายังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบก่อนนะคะอันแรกเลยสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สี่เป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวบวก เจ็ดเป็นผลลัพธ์ อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ต่อไปดูประโยคสัญลักษณ์การลบบ้าง เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม เจ็ดคือตัวตั้ง สี่ สี่คือตัวลบ สามคือผลลัพธ์ ต่อไปทบทวนความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมและความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ซึ่งเราจะนำมาใช้ในการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ อันดับแรก อันนี้นักเรียนคุ้นๆใช่ไหมคะ ก็คือตารางส่วนรวมกับส่วนย่อยนะคะ เจ็ดเป็นส่วนรวม สี่เป็นส่วนย่อย สามเป็นส่วนย่อย เราสามารถนำส่วนรวมส่วนย่อยมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือจะได้อยู่สี่แบบนะคะ ก็คือสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด หรือสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม ประโยคสัญลักษณ์การลบอีกแบบหนึ่งก็คือ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ จะเห็นได้ว่าประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ จะไม่ตัวเลขจะมีตัวเลขสามตัวนี้นะคะ มันจะสอดคล้องกันเดี๋ยวเราจะใช้ความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ เห็นไหมสี่บวกสามก็เท่ากับเจ็ด สี่บวกสามก็เท่ากับเจ็ด สามบวกสี่ก็เท่ากับสามบวกกับสี่ก็เท่ากับเจ็ดนะคะ เอาส่วนย่อยบวกกันจะได้ส่วนรวมนะคะ ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม ก็เอาส่วนรวมลบส่วนย่อยจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็ได้ได้ผลลัพธ์ก็คือจำนวนที่เหลือ อันนี้เห็นไหมคะ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ เจ็ดลบสามเท่ากับสี่ อันนี้ เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม ต่อไปมาดูสไลด์ต่อไปนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการหาตัวไม่ทราบค่าแล้วนะคะ อันดับแรกถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแบบที่หนึ่ง สี่บวกจำนวนหนึ่งเท่ากับเจ็ด นักเรียนลองดูตรงนี้เขาให้หาอะไรคะข้อนี้ เขาให้หา ตัวบวกใช่ไหมคะเราทำวิธีไหนคะอันดับแรก เปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมายลบ ต่อไป นะคะนำผลลัพธ์ก็คือเจ็ด มาเป็นตัวตั้ง นำผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้งลบด้วยตัวตั้งก็คือสี่และหาผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่เราได้จาก ข้อที่สามนี้วิธีคิดนี้นะคะจะนำมาเป็นคำตอบของโจทย์ปัญหาที่เขากำหนดให้ นะคะเราก็จะได้เป็นเจ็ด นะคะลบสี่เท่ากับสามนักเรียนดูส่วนรวมส่วนย่อยประกอบด้วยนะคะเจ็ดลบสี่ก็เท่ากับสามเราก็จะได้คำตอบก็คือสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปดูแบบที่สองบ้าง จำนวนหนึ่งบวกสามเท่ากับเจ็ดตรงนี้เขาให้หา ตัวตั้งใช่ไหมคะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเนาะเขาให้หาตัวตั้งเขามีตัวบวกกับผลลัพธ์มาให้วิธีการทำ เหมือนเดิมเลยค่ะเปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมาย ลบ หลังจากนั้นนะคะนำผลลัพธ์ มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยตัวบวกและหาผลลบผลลัพธ์ในที่นี้ในโจทย์ก็คือเจ็ดลบมาเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะลบด้วยตัวบวกตัวบวกก็คือสามก็เป็นเจ็ดลบสามได้เท่าไหร่คะเจ็ดลบสามเท่ากับ สี่ เราก็จะได้คำตอบมาใส่ตรงนี้ก็คือเลขสี่เป็นสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ต่อไปการบวกหมดละเราจะมาดูการลบนะคะ ขั้นอ่าถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแบบที่หนึ่ง นะคะ ดูซิเขาให้หาอะไรอ่ะจำนวน หนึ่งลบด้วยสามเท่ากับสี่ ตรงนี้เขาให้หาตัวตั้งใช่ไหมคะ วิธีการทำก็คือ เปลี่ยนลบ เป็นเครื่องหมายบวกเมื่อกี้ถ้าเป็นเป็นการบวกก็ต้องเปลี่ยนบวกให้เป็นลบทีนี้เปลี่ยนลบให้เป็น บวก นะคะเสร็จแล้วทำยังไงต่อ นำผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้งบวกด้วยตัวลบและหาผลบวกนะคะนำผลลัพธ์ก็คือสี่มาเป็นตัวตั้ง บวกด้วย ตัวลบก็คือสามก็จะได้คำตอบก็คือเจ็ด สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ก็จะได้คำตอบนะคะเจ็ดลบสามเท่ากับสี่ผลลัพธ์ตรงที่เราคิดเนี่ยนะคะจะมาใส่ ตัวที่โจทย์ให้หา นะคะตัวไม่ทราบค่า ต่อไป อีกอันนึงนะคะ อันนี้ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแบบที่สอง เขาให้หาอะไรคะเจ็ดลบ ตัวจำนวนหนึ่งเท่ากับสาม ตรงนี้เขาให้หาอะไรคะเขาให้หา ตัวลบใช่ไหมคะถ้าเขาให้ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบและให้หาตัวลบ เด็กๆไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะแต่เราจะทำวิธีนี้ก็คือนำผลลัพธ์ ลบด้วยตัวตั้ง และหาผลลบ นำผลลัพธ์ก็คือสามลบด้วยตัวตั้งก็คือเจ็ดแล้วได้เท่าไหร่เราก็จะได้เป็นเจ็ด เจ็ดอันนี้ก็คือตัวตั้งที่เขาเอามาให้นะคะลบด้วยสามจากโจทย์เลขสามตัวนี้เป็น ผลลัพธ์ใช่ไหมคะเราก็เอา เลขสามเนี่ยมาลบกับตัวตั้ง ก็ได้เจ็ดลบสามก็เท่ากับสี่ เจ็ดลบสามก็เท่ากับสี่แล้วเราก็จะได้คำตอบก็คือเจ็ดลบสี่เท่ากับ สาม ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบแปดกับแปดสิบเก้ากันนะคะในคลิปต่อไปค่ะ